สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้มาทำแกงหอยขมใส่ใบชะพลูใส่ยอดชะอมกับ SP พรพร Family ค่ะ ก็มาดูวัตถุดิบกันนะคะ จะมีหอยขมที่แกะเปลือกแล้วค่ะ ใบชะพลูก็เก็บเอาหลังบ้าน แล้วก็จะมียอดชะอมค่ะ พริกแกงก็ใช้พริกแกงคั่ว แล้วก็กะปิค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำปลาด้วยค่ะ แล้วก็จะใช้กะทิกล่องเพื่อความสะดวกค่ะ แล้วก็จะมีน้ำนะคะ พร้อมแล้วเราก็มาลงมือทำหม้อตั้งไฟแล้วก็ใส่กะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงกับกะปิ อันนี้พี่พรพรใช้น้ำกะทิเพื่อให้กะปิกับเครื่องแกงเขาผสมกัน เสร็จแล้วก็เอาลงไปในกะทิที่อยู่ในหม้อค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือทำให้พริกแกงเขาสุก มีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนค่ะ ก็พริกแกงกับกะทิละลายแล้วก็เดือด เดือดแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตอนนี้มีกลิ่นหอม เชฟตีเอกก็มาตามกลิ่นหอมมาช่วยทำเลยค่ะ พอพริกแกงน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีแล้วก็เอาหอยขมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนๆให้น้ำแกงกับหอยขมเข้ากัน แล้วก็น้ำแกงก็เริ่มเดือด ก็ทยอยเติมกะทิลงไปค่ะ แล้วก็คนๆ คนๆ ก็เติมลงไปให้หมดเลยค่ะ หมดกล่อง เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่ลงไปแล้วก็คนๆตั้งน้ำแกงให้เดือด เข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติหน่อยนึงค่ะ ชิมดูก่อน อร่อยดีแล้วก็ใบชะพลูลงไปได้เลย ตามด้วยยอดชะอม กดๆลงให้จมลงในน้ำแกง รอน้ำแกงกับทุกอย่างเดือด เข้ากันดีแล้วเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงหอยขม ใบชะพลู แล้วก็ยอดชะอม แบบของ SP พรพร Family นะคะ ตักใส่ชามพร้อมกินแล้วค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ